อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้มาออกกำลังกายมาวิ่ง คือตอนนี้เราก็จะวิ่งประมาณ ผมวิ่งไปแล้วสามกิโลเนาะ ก็นี่ครับ อันนี้คือระยะทางสิ้นสุด หกร้อย เมตร คือตรงนี้ หน้าผมจะเป็นจุดสตาร์ท ตอนนี้วิ่งครบไปแล้ว ห้ารอบก็สามกิโล ก็นี่ครับ สวัสดีเพื่อนๆในวันหยุดของใครหลายๆคนสุดสัปดาห์ ผมเองก็มาวิ่งตอนเช้าของวันนี้นะครับบรรยากาศร่มรื่น แดดไม่เยอะ และฝนเพิ่งตกด้วยนะครับ ก็มีคนวิ่งเยอะนะครับมาออกกำลังกายเยอะ บรรยากาศเนี่ยผมก็จะมีคนวิ่งเยอะแยะนะ ทุกเพศทุกวัยมาตรงนี้ออกกำลังกายกันนะครับ ก็เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้ผมเดินเดินคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นเวทเทรนนิ่ง วันนี้ก็จะเล่นกล้ามแขน กล้ามดาก แล้วก็กล้ามหน้าท้อง ก็สามส่วนนี้ครับ เล่นอย่างละ สามถึงสี่เซต เซตหนึ่งไม่เกินสิบห้าหรือสิบสองนะ เดี๋ยวไปเล่นเวทกัน นี่ครับผมให้ดูบรรยากาศสวนสาธารณะเขาก็ปลูกพวกแปลงผักแปลงกล้วยฝรั่งนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะมีมะพร้าวด้วย อันนี้ก็จะเป็นทางเดินชิวๆ เนี่ยทำเป็นแปลงผัก ตรงนี้นะครับ ดูบรรยากาศบรรยากาศ ออกกำลังกายตอนเช้ามันก็ดีครับ สดชื่นสดชื่น อ่ะ มาครับที่ผมบอกว่าผมจะมาเล่น weight training จะมาเล่นหน้าแขน แล้วก็อกนะครับ เป็นหน้าแขน biceps นะครับ ก็เล่นกันแบบนี้แหละ ผมยกบาร์เบลใช้น้ำหนักพอประมาณเท่าที่เรายกได้ แล้วก็บวกกับจำนวนครั้งต่อเซตก็ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นะครับ เอาที่เรายกไหว พอเราเริ่มแข็งแรงมากขึ้น มีแรงมากขึ้นก็เพิ่มน้ำหนักเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันจะค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อ สร้างความแข็งแรงให้กับตัวเองนะครับ ก็วิธีการยืนการยกอาจจะไม่เป๊ะเหมือนพวกเทรนเนอร์เกี่ยวกับเรื่องของการกีฬาโดยตรง แต่ผมก็จำเขามาทำออกกำลังกายมาปรับใช้กับตัวเอง อ่า อันนี้ก็คือเล่นกล้ามดากแล้วครับ อันนี้ก็คือใช้น้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นหน่อย แล้วก็ย่อลงแบบนี้ครับ ก็ได้ทั้งกล้ามต้นขากล้ามดากนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงนะครับ ใครที่ชอบออกกำลังกายบ่อยๆ ก็อย่าใช้น้ำหนักเยอะนะครับ เอาที่ทำได้ แล้วค่อยๆเพิ่มเซต เพิ่มจำนวนครั้งไปเรื่อยๆ แล้วก็เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะเล่นกล้ามหน้าท้อง ก็คือเป็นท่าการเล่นกล้ามหน้าท้องแบบธรรมดาธรรมดามากเลยนะครับ แค่นั่งชันแล้วก็ยกขาขึ้นไปมาไปมานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมเล่นแบบไหนเล่นกล้ามหน้าท้อง วิธีการเล่นกล้ามหน้าท้องมันมีหลายแบบครับ มันขึ้นอยู่กับความถนัดของเรา ก็เอาไปปรับใช้กับตัวเอง ผมก็เล่นในตามสไตล์ของผม ออกกำลังกายตามสไตล์ของผมนะครับ ไม่ได้มี pattern แบบแผนใดๆ เอาที่เราสะดวก ก็เอาไว้มาออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับผม
หวังว่าเพื่อนๆจะชอบการออกกำลังกายของผมนะครับ เอาไปทำตามกันได้นะครับ หรือหาข้อมูลในออนไลน์ YouTube เพจต่างๆได้เลยนะครับ ผมออกกำลังกายตามวิธีของผมบ้านๆ ไม่ได้มีคอนเซปต์อะไร แล้วก็ไม่ได้มีการ training ใดๆนะครับ ก็จำมาแล้วก็นำมาปฏิบัติปรับใช้กับตัวเอง ใครที่ชอบออกกำลังกายก็ออกกำลังกายกันเยอะๆ สิ่งที่สำคัญก็คือเพื่อนๆต้องดูแลเรื่องควบคุมอาหารนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ตัดพวกคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งของทอดของมันของหวาน งดได้รู้งดเลิกได้เลิกเลยครับ ไปเน้นกินพวกผักโปรตีน โปรตีนมาจากอะไรรู้กันอยู่แล้วนะฮะ ผักสดผักต้มผลไม้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็กินอาหารให้ครบทุกมื้อ แค่นี้ฮะ ร่างกายจะดีขึ้น หุ่นจะดีขึ้น ไขมันจะลดลง ปัจจุบันผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า ก่อนหน้านี้ผมหนัก เจ็ดสิบเก้า เกือบ แปดสิบ ภายในเดือนครึ่งผมลดมา สี่ถึงห้า โล โดยการกินโปรตีนอย่างเดียวคือการกินไข่ ผมกินไข่ กินเนื้อสัตว์ กินถั่วนมถั่วเหลือง แล้วก็ผักผลไม้แค่นี้ครับ ช่วงนี้กินแค่นี้จริงๆ สามมื้อ อย่างเช่นไข่เนี่ย ผมกินวันละสิบสองฟอง ก็ตามนี้ครับ เอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ขอให้เพื่อนๆออกออกกำลังกายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม บ๊ายบาย